สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขูสุคนครับ เมื่อนี้ผมกับสิมา เว้าเรื่องตัวเลขนะครับซึ่ง หลายท่านหลายคนก็บอกผมตามให้ว่า ตัวเลขเอื้องเปาะหรือตัวเลขพ่อจานน่ะได้มาไปนะครับได้แล้วนะครับ ไปตามมาแล้วนะครับแต่ว่าส่วนพ่อจานเองเพิ่นก็บ่ให้สัมภาษณ์ นะครับเพิ่นบ่สะดวกให้สัมภาษณ์ก็เลยได้ตัวเลขแนวทางมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ดอก อ่า ได้ตัวเลขแนวทางมาค่อนข้างที่ชัดเจนครับอ่ามีสามตัวอ่าอยู่ ชุดหนึ่งแล้วก็มีสองตัวอยู่ สามชุด แล้วกับกับเลขปูดำเออที่มาบอกข่าวบอกข่าวเรื่องเลขปูดำนำเลขปูดำเปลี่ยนเมื่อนี้ผมก็ได้เข้าไปวัด หาปูดำปูดำก็บอกว่าตัวเลขเปลี่ยนเด้อ บุญพาโชคตัวเลขเปลี่ยนเด้อว่าซั่น พอดีไปท่วมจังหวะเพิ่น กำลังฉันเข้าเพลพอดี ก็เลยมีโอกาสได้เว้าได้คุยว่าเปลี่ยนเป็นตัวใด บัดนี้เฮาสิมา ย้อนมาเว้าถึงเลขพ่อจานเนี่ยมาจังไดสังก่อน สำหรับเลขปู่จะอ่าพ่อจานนี่เนาะ เลขพ่อจานนี่ เอาง่ายๆว่าเอื้องเปาะเป็นผู้นำมา อ่าเป็นผู้นำมาให้เฮาฮู้เพราะว่า เลขเพิ่นเข้ามาแล้วหางวดแล้ว สำหรับเลข อ่าพ่อจาน ก็เริ่มเข้ามา ตั้งแต่ สี่ห้า วันต่อไปแม่นสี่ห้าเฮือนหลังก็ก็นั่นอีกเพิ่นว่าเขาจังหวัดใดอาจารย์สามารถ
ครับก่อนก่อนหน้านั้นอีกครับ
ก่อนหน้าก่อนหน้า
ครับ เพราะจากสี่ห้ามานี้มันจะเป็นสามงวด
อืม
เราไปคืนคืนไปอีกสองงวด
อืม
ครับ
มันเป็นหางวดนะครับทั้งเบิดก็ได้ อ่า ก็ถือมาเรื่อยๆนะครับก็มีโอกาสผมก็ไปเสาะแสวงหาพยายามตามหาอึ่งปออยู่เดือนกว่า เดือนกว่าเกือบสองเดือน อ่าก็ได้มาเป็นความบังเอิญที่ได้มาพรกับแกพอดี อ่าก็เลยได้มีโอกาสได้สอบได้ถามว่าจังได นะครับ อ่าแกก็บอกว่าการที่เขาไปหาพ่อจานเนี่ยต้องผู้ใกล้ชิดเท่านั้นเพิ่นก็จะเข้าไปหา ก็จะได้ตัวเลขมาว่าซั่นก็พยายามเกาะติดให้อยู่นะครับซึ่งตัวเลขที่เพิ่นได้มานะครับพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องก็เตรียมปากกาไว้เด้อครับเด้อเดี๋ยวผมจะ บอกตัวเลขที่เพิ่นได้มานะครับผมก็ไปเอามาให้บางแรงนะครับ ตัวเลขที่เพิ่นได้มา ก็คือ แปดห้า หกเจ็ด สี่หก ท่านบ่เนาะครับพ่อแม่พี่น้องครับคันบ่ท่านเดี๋ยวผมสิเว้าอีกรอบนึงนะครับ แปดห้า นี่ครับบ่บ่เห็นหรอกเนาะมีขีดอยู่ใส่เนาะอาจารย์สามารถฮะ
ครับ เมจิกนุกอยู่ในรถหรือยังไงวันนั้นมงคลเก็บหมดอะ
อืม
ทั้งสองแท่งเลย
เดี๋ยวเขียนให้เดี๋ยวเขียนให้ สิได้เบิ่ง
เขียนย้ำ ตัวหนา
เลขล่าง นี่มันล่างตัวสองตัวเนาะแปดห้าหกเจ็ดกับสี่หกครับ ตัวบน ให้มาหกสามห้า เลข
ครับหกสามห้านะครับ
หกสามห้าแมนแมนหกสามห้าก็คือนี่นี่คือตัวตัวบน เป็นหกสามห้า อ่าต้องบอกก่อนนะครับ อ่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ เพราะว่า อ่าตามที่สถิติที่เพิ่นถือมาเพิ่นก็ถือมาหางวดแล้วงวดที่หกสิเป็นจังไดก็ลองวิเคราะห์ดีๆใส่สติดีๆก่อนอ่าสิลงทุนคันมักคันชอบก็ลอตเตอรี่จักใบสองใบพอได้ลุ้น ก็ลองเบิ่งครับพ่อแม่พี่น้องครับ อ่าก็ถือว่าดีก็เฮา อ่า อันนั้นดีก็เฮาดำน้ำทั่วทีปทั่วแดนก็ลองเอาไปวิเคราะห์เบิ่งกับหลายๆอ่าสำนักเบิ่งคดีมันเข้ากันก็ ลองเบิ่งครับคันถือผิดก็อย่าว่ากันครับเป็นเรื่องธรรมดาเลขถือเลขผิดเป็นเรื่องธรรมดาอันนี้นะครับ เห็นบ่
ครับเห็นครับชัดเลยชัดเลย
เห็นบ่
หกสามห้าแปดห้าหกเจ็ดสี่หกนะครับ ต่ำนิดครับ อ่าโอเคครับ ครับ ชัดเลย Copy ไว้นะครับ เอฟ ซี แฟนช่อง ครับ ครับเรียบร้อยครับ
ชัดเจนแล้วนะ
ครับชัดเจนครับ
ครับผม บัดนี้ผมก็สิมาเว้าต่อเรื่องเรื่องตัวเลข ของ ปูดำมาเลย เลขปูดำเพิ่นให้มา เพิ่นให้มาให้มาสี่หางเลขเพิ่น เลขปูดำให้มาสี่หาง เพิ่น สิขออนุญาตอธิบายนะครับ เห็นบ่ครับ
ครับโอเคครับ
เนาะ
ครับมีเก้าห้า แปดสอง สามเจ็ด
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์หนึ่ง
อ่าให้ให้ก่อนเป็นเจ็ดศูนย์แต่ตัวเปลี่ยนคือเปลี่ยนสามเจ็ด
อ๋อ อ๋อเปลี่ยนสามเจ็ด
อ่าเจ็ดศูนย์นี่ไม่ใช่
ครับ
วันนี้ไปหา ไปหาอ่าปู่ปู่บอกว่าเจ็ดศูนย์ไม่ใช่นะเป็นสามเจ็ดแล้วนะเปลี่ยนตัวเดียว
ครับ ครับ
แล้วก็มีหนึ่งหกเนาะ
ครับลดต่ำลงนิดหนึ่งครับนิดหนึ่งอ้าวครับผมอยู่ครับทีนี้
ครับผม อ่าก็ก็มีเก้าห้า
ครับเก้าห้า
แปดสอง
ครับ
สามเจ็ดกับหนึ่งหกแต่ก่อนนะครับแต่แต่ก่อนน่ะ
ครับ
อ่าตัวตัวสามเจ็ดนี่ที่เป็นเจ็ดศูนย์นี่เพิ่นให้มานี่ก็คืออ่าแต่ว่ากับว่าทีมกับว่าเป็นหยังครับบ่บ่บ่ทีมกับล่องเก็บไว้ไปวิเคราะห์เบิ่ง
ครับ
เพราะว่ากับอ่าผมสิเว้าความเก่าก็คือเก้าห้าแปดสองเจ็ดศูนย์หนึ่งหกเพิ่นให้ก้อนหน้าเป็นสั้น
ครับ
อ่ามื้อนี้ผมก็เลยไปผมก็แวะไปเรียนซื่อๆดอกผมก็แวะไปเรียนไปหัวอยู่หั่นซื่อๆบัดนี้พอดีว่าจั่งซั่นเราก็เห็นเราก็ย่างมาหาเลย พอดีย่างมาหาแล้วเพิ่นว่าบุญพาโชคเลขเปลี่ยนเลยเด้เพิ่นว่าจั่งซั่น
ครับ
ผมก็เลยว่าเอ้าเปลี่ยนตัวใดปู่เปลี่ยนเปลี่ยนตัวใดนี่คือว่าบ่เปลี่ยนเพิ่นก็เลยบอกว่าเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนตัวเดียว อ่าเพิ่นมาฝันเอาง่ายๆว่าเพิ่นมาฝันใหม่
ครับ
เพิ่นมาฝันอีกเพิ่นก็เลยบอกว่าเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนตัวเจ็ดศูนย์เป็นสามเจ็ดเด้อบุญพาโชคเด้อว่าซั่น อ่าก็เลย ผมก็เลยฟ้าวมาเว้าสู่ เอฟ ซี ฟัง อ่าก็ตกลงเลขสิเป็นเก้าห้า แปดสอง สามเจ็ดหนึ่งหกนะครับ
ครับ
เลขปู่ดำนะครับนี่เลขปู่ดำ เลขปู่ดำเป็นตัวนี้นะครับ อ่า
ครับสำหรับตัว เจ็ดสิบ ไม่ต้อง ทิ้งก็ได้นะครับเอฟซี
ไม่ต้องทิ้งก็ได้ตัวเจ็ดศูนย์จะเก็บจะเก็บไว้ก็ได้เพราะบางท่านบางคนคงจะซื้อไปแล้วล่ะ
ครับมาไม่ต้องทิ้ง ครับ ครับ
ซื้อลอตเตอรี่ไปแล้วล่ะ
อ่า โอเคครับ
อ่า อ่าถ้าจะบอกว่าเพิ่ม อ่าถ้าจะบอกว่าเพิ่มก็ก็จะฟังดีกว่าไหมเพราะว่า อ่ามันมันจะได้ไม่ เสียกำลังใจคนที่ซื้อไปแล้วนะเพราะว่า
ครับ
ปู่ปกติเลยปู่เลขปู่ก็ไม่เปลี่ยนหรอก แต่บังบังเอิญเรา แปลไวไป แกบอกว่ามาฟังมาเอาเร็วโพด
ครับ
ให้ปู่ได้วิเคราะห์ดีๆทั้งก้อนได้ไหมว่าซั่นพอดีไปมื้อนี้เราก็บอกเลยเลขเปลี่ยนเด้อว่าซั่น
ครับ
จากเจ็ดศูนย์เป็นสามเจ็ดเด้อว่าซั่น นี่ก็เก้าห้า แปดสอง สามเจ็ดหนึ่งหก
สามเจ็ด หนึ่งหกครับ
นี่ครับอันนี้คือเลขปู่ดำนะครับ อันนี้คือเลขเอื้องเปาะนะครับเลขปู่อ่าเลขอ่าพ่อจัน
ครับเลขพ่อจารย์ มีหกสามห้า แปดห้าหกเจ็ดหกสี่นะครับ
ครับ อ่าเลขอึ้งเปาะนะครับเลขอึ้งเปาะเลขปู่จานนะครับ
ครับ
เห็นชัดเจนเบิดทุกกล้องบ่ครับ
นิดลงนิด อ่า โอเคครับ ชัดเจนครับ เอฟ ซี แฟนช่อง Copy หน้าจอไว้นะครับ
ก็ให้เป็นแนวทางนะครับพ่อพี่น้องครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลสำหรับตัวเลขตัวเบอร์บ่มีผู้ใดรู้แน่ชัดนะครับอ่าก็ในส่วนของตัวเลขนี่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ครับ
ถือผิดก็อย่าว่ากันทางช่องนำนำมาให้พ่อพี่น้องเอาไปวิเคราะห์เอาไปเป็นแนวทางนะครับอ่าเพราะว่า อ่าเฮามี ว่า อยู่ไสเขาเจ้าให้เลขถูกจังซี่นะ
ครับ
เฮาก็สิไปนำมาให้พ่อพี่น้องได้รับรู้รับ ชมตัวเลข อ่าถือผิดมันก็เป็นเรื่องธรรมดาอ่าถือผิดก็อย่าว่ากันครับ
ครับ
อ่าตรงนี้เฮานำเสนอให้เป็นแนวทาง อ่าจังไดก็ งวดสิมานี่ให้พ่อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านก็โชคหมานสุผู้สุคนอาจจะได้มีเงินอ่าไว้จะซื้อข้าวซื้อน้ำไว้แต่มีเงินไว้ถ้า อ่าให้ลูกไปโรงเรียนอ่า มีเงินไว้ถ้า ต่อปากต่อท้องไป
ครับ
นะครับ
อีกนาที
เพราะว่า ยุคนี้ยุคโควิดครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้ก็บ่แม่นว่ามอมเมาพ่อแม่พี่น้องดอกครับ บ่ได้มีเจตนาพาพ่อแม่พี่น้องมา อ่าลุ่มหลงในการพนันแต่อย่างใดเพียงแต่ให้ไปเป็นแนวทาง
ครับนำนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางครับ
อ่า ครับผมบางท่านบางคนก็ไปหยิบลอตเตอรี่หยิบเอาเสี่ยงดวงไปเนาะ
ครับ
อันนี้ก็แต่ว่าอันนี้ เฮาเอามาให้วิเคราะห์ให้เป็นแนวทางเพื่อว่าเฮาสิบ่ได้ประเขประขาเออจังซี่ก็มีโอกาสขึ้นมาจักหน่อยจังซี่นะครับแต่ว่ามันสิเชื่อถือได้จักเปอร์เซ็นต์นั่นก็ ก็จะว่ากันครับพ่อแม่พี่น้องครับเพราะว่าบ่มีไผรู้แน่นอนดอกสำหรับตัวเลขบ่รู้ว่าสิออกตัวใดแต่ผู้ยืนหมุนอยู่กองสลากก็ยังบ่ฮู้เนาะว่าเลขสิออกตัวใด
ครับ ครับ
อ่าเป็นเรื่องธรรมดาได้จักนาทีแหละครับ
โอเคครับ
โอเคเนาะ
ครับ
อาจารย์ขอบคุณหลายๆครับสำหรับคลิปนี้นะครับลองแคปจอไว้นะครับผมจีเน้นย้ำอีกที่นึงว่า ให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับนี่คือเลขอ่าอึ่งเป๊าะนะครับเลขพ่อจารย์นะครับนี่ครับที่ผมถือนี่นะครับ
ครับ ครับ
อืม อันนี้เป็นเลขปูดำครับนี่อันนี้เป็นเลขปูดำ
อ่าครับเลขปูดำขึ้นนิดหนึ่งครับ ตัวกลางไม่เห็นขึ้นอีกนิดหนึ่ง อ่าโอเคครับ
อันนี้เป็นเลขปูดำนะครับเลขปูดำนี่
มานิดหนึ่ง
เหมือนเดิมนะครับเปลี่ยนแต่ตัวเจ็ดศูนย์มาเปลี่ยนสามเจ็ดเท่านั้นครับนี่เลขปูดำเนาะ
ครับ ขออนุญาตขยับกล้องนะครับอ่า
อ่า
อ่าโอเคครับ
อ่าโอเคครับโอเค
ครับ
อ่ายังไงขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้จะขอจบการนำเสนอแค่นี้นะครับเดี๋ยวจะในคลิปหน้ามาพบมาพ้อกันใหม่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจเด้อพ่อพี่น้องครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากคลิปเด็ดๆจากทางช่องครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ